โอ้โหได้ม่วง เอาเขียวหนึ่งเออสวยแบบนี้เคเออสวยเป็นเหมือนกันเอาไว้สองตัวอะไรก็ได้ตอนเนี้ยปุ๊บมาสิเจเจหนึ่งเจหนึ่งเออสวยเคได้อีก มาดิมาดิครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้โฆษณาเชิญชวนให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็โอเคครับผม ก็พบกันอีกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ Legend เกมใหม่ครับผม วันนี้ สาวทำ PG เหมือนเดิมนะผม กลายเป็นเกมลูกรักไปแล้วนะครับตอนนี้ วันนี้เรามากับทุน 2,000 ครับผมไปครับผมเปิดไปที่ 20 บาทครับผมทอโบไปเลยครับ มา ไว้วายเข้า K1 ไม่เข้า มา สวย ม่วง ไม่ม่วงอีก K1 โอ้โหไม่ลงมาม่วงอยู่ วายสองตัวก็สวย K1 สวยดอกนี้ ไม่มีตัวเหมือนกันข้างหน้า410 บาทครับผมไปครับ รวดเร็วรวดเร็ว นี่อะไรไป30เอ้ยไม่เข้าไม่เข้า สวย J2 โอ้โหเขียวตัด ได้อยู่ J2 ไม่ลงอีกลงเขียว J ดิ K ไปอีก J ดิเออ Y ลงที13ไม่ลง อุ้ย3ตัวเมื่อกี้ นะครับเริ่มโดนนะทุกคน มาสวยเอ๊ะโอ้โห13ไม่ลงลง K ครับ เอาละจังหวะนี้ ตัวเดียวจะลงไหม ขอแค่ตัวเดียวเท่านั้นลงดิไม่ลงได้เคเอามีลุ้นต่อ ยังไงครับผม ล่วงดิ วายลงมาได้ต่ออีกครับผม หลายลุ้นทวะ โอ้โหไม่ลงตรงกลางโอเค ลงตรงกลางด้วยสวยเลยอุ้ยตัวเดียวงั้นรวยอะ โอ้โห ลงผิดที่ผิดทางจริงๆพวกนี้เนี่ย ลูกรักจริงปะเนี่ยมาเป็น50โมโหแล้วเคโอ้โหเขียว3ตัว10 10โอ้โหได้อยู่เว้ย430เขาให้ เจ๊ไม่เหมือนอีก โอ้โหไม่มีลาย คุ้มไหมเนี่ย โดนเบ็ด50ไปเบอร์อะไรเหมือนกันนะ เฮ้ย3ตัว ขอ4เถอะ ขอ4อ่ะ 4ตัวก็ให้ แหมมันต้องเข้าซะแล้ว มาครับผม เบ็ด40เคสวยขอดอกไม้ จะเหมือนกันทำไมวะ เจ สวย เค ในคิวเจ2สวย เจ2อีก โอ้โหไม่ลง432โอ้ เฮ้ยจะชอบจ่ายแรกๆแล้วก็หลังๆหายเนี่ย เป็นไรเนี่ย ไม่รักแล้วนะ ไม่รักแล้วนะขอทำ โอ้โหจ่ายแรกๆจริงๆ584เบ็ด40เดี๋ยวจะเชื่อป่ะขยับเบ็ด50เหมือนเดิม มาครับสวย390อยู่แค่ที่ทุนนะ2,000 2,000 เจ สวยวายเข้าด้วย มาดิครับ Come on man มาสิเค เค2โอ้โห เจ เปลี่ยนเจโอ้โหเปลี่ยนเจเจหน้าไม่ลง เอาไหมครับผม แพงไปแพงไป ปั่นไปก่อนดีกว่า อุ้ย สวยดี Come on baby คิวโอ้โห อ้าวอ้าวอ้าว โดนเฉยขยับเบนลงก่อน เจสวยหายเข้าขอคิวมากสวย เจ 2โอ้โห จะเตะตัดอย่างนี้ อ้าวเข้าชับผม4 bet 40อีกเหมือนเดิมนะ รอบนี้จ่ายแล้วป่ะ รอบเมื่อกี้จ่าย600กว่าบาท รอบนี้ต้องจ่ายแล้วแหละลูกพี่ สวย คิว โอ้โห J3 โอ้โหดูดิ ขาดเคขาดเจเนี่ยขาดเคแค่ เข้าไม่จ่ายครับทุกคน เดี๋ยวจะเชื่อจริงๆมาดอกนี้56มีแค่นี้เหรอ มาดิขออีกดอกนึงแรงลูกพี่ เขาเดินมาเนี่ยเฮ้ย จ่ายแค่นี้เหรอ600 กว่าบาทเนี่ย โอ้โห ขาด A เดี๋ยวจะเชื่อ592 10มุ ขออะไรได้อย่าง K2 ไม่ลง A1 K2 ก็ได้โอ้โหไม่ลงสักอัน ขยับเบ็ดครับเจ ลูกพี่สวย โอ้โหแล้วเปลี่ยนไม่เหมือนกันสักอัน เขียวโอ้โหเขียวจริงแต่เลข10นะครับทุนเริ่มมา1,100นะ เริ่มไหลเริ่มไหลเขียวเขียวเขียวไวเข้าสวย A1 ไม่ลง ม่วง ไอชมพู โอ้ยโดนยาเลย โอ้โหวายลงทุกช่อง โอ้โห นะครับขยับไปลงทุนน้อยละ600 กว่าบาท10สวย J2 ไม่ลง โอ้โหโดนก็โดนก็โดน แดงแดงโอ้โห10เอ๊ะโอ้โหไม่ลงสักอัน ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ จะโชว์ปาฏิหาริย์หรือเปล่า K2 นั่น ขอบคุณครับ โอ้โหโดนยาวแล้วทุกคน สงสัยจะหมด ทุน 2,000 เรา ไม่ขึ้น ไหลจัดไหลจัด โอ้ย เจ ไม่เจด้วยได้ทองอยู่ โอ้ย ขยับเบ็ดลงครับผมจะหมดแล้ว เบ็ด5ซื้อเลยครับผม ความหวังสุดท้าย bet 5 บาท 10 หมุน มาเขียวก่อนเลยอันดับแรก K ไม่ J ซะอีก โอ้โห ดูแต่ละตัวดิครับ เขียวมาอีกทีหนึ่ง J โอ้โห เปลี่ยนไม่เหมือนอีก จ่ายแค่นี้บ้า J เขาให้ โอ้จ่ายทีละ10กว่าบาท โอ้โห K ครับ เขียวหนึ่ง โอ้โห ได้ม่วง เอาเขียวหนึ่งเออ สวยแบบนี้ K เออ สวย เปลี่ยนเหมือนกัน เอาไว้สองตัวอะไรก็ได้ตอนเนี้ยปุ๊บมาสิ J J หนึ่ง J หนึ่งเออ สวย K ได้อีก มาดี มาดีครับ โอ้ย จะเชื่อ 4,700 ขึ้นมาเฉย มาอีก โอ้ย ขออีกไม้นึง ขออีก ขออีกทีนึง ขออีกทีนึง เออตรงนี้ชิว โอ้โห ได้ K ครับผม โอ้ยได้เรื่อยๆ มา J 2 J 2 J 2โอ้ scatter เอามาทำไมวะ โอ้โหเลยเชื่อครับผม เกือบหมดตัว ขึ้นมา 4,894 ครับตอนนี้มา 5,000 กำไรแล้วครับผม ทุน 2,000 ได้มา 3,000 นะกำไร เดี๋ยวเล่นเศษแล้วกัน พอดีกว่า กว่ามันจะแจกเรา โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม